มาใหม่มาสดมาเก่ามาค้างหรือมายังไงก็แล้วแต่นะจ๊ะลูกจ๋าดูแล้วก็กดสับตะไคร้ให้กูด้วยกดติดตามให้กูด้วยนิดนึงนะจ๊ะรับชมเพื่อความบันเทิงไม่ต้องเล่นตามนะลูกเล่นมีได้มีเสียมีความเสี่ยงมีทุกสิ่งยกเว้นอนาคตค่ะเพราะฉะนั้นแม่เตือนแล้วฟังแม่บ้างนะคะกูเป็นคนชั่วกูเป็นคนเลวจบนะลุย สวัสดีเด็กๆมาเริ่มกันเลยจ้า Lucky King ไปไหนไม่รอด <laughs> ไปไหนก็ไม่รอด หาเกมเล่นกันค่ะรับชมเพื่อความบันเทิง ไม่บันเทิงปิด เฮ้ อยู่กับเจมส์ซาเวีย Conquest Let's go เล่นมีได้มีเสียนะคะ ดูเอาสนุกขำขันเป็นการกีฬา ดูเฉยๆพอ คนเล่นอยู่ก็รู้จักได้รู้จักเอารู้จักเลิกบ้างนะรู้จักหนีบ้าง ขอ 5,000 อีหลี และจะไม่เล่าหรือกับมึงเลยจริงๆสัญญานะ ขอร้อง please please ลงมาเป็นนิคมอุตสาหกรรมเทคลูกอินอแตก โฮระ ยี่ห้อโฮโรโฮโรโฮโรเขียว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 เหมือนกัน มึงล้าง10ไปแล้วแล้วมึงเปลี่ยนเป็น10จะเอา10จากไหนมาอีกฮัลโหล คิดสิไม่แห่ สักแต่มีหัวไว้กั้นหู อ้อยอ้อย อ้อย อะไรเอ่ยอ้อย จ้ะ เห็นอาการเปลี่ยนแล้วหงุดหงิด มึงเปลี่ยนได้จอรอบฟม เดี๋ยวกับกูติเดี๋ยวกับกูเต้ มับ มับแบบทิงกี้วิงกี้ น้ำเงิน ได้ตัวหนึ่งก็เอาชั่วโมงนี้เพราะมันเยอะตัว โฮระ ยังไงเอ่ย ยังไงก่อนยังไงก่อนยังไงก่อนเฮ้ย โฮรา ก่อนหน้านี้ไปร้านอาหารมาแล้วนะฮะ ไปหาดูเอาลงอยู่ช่องไหนนะร้านอาหาร Diner Delight ของอีลักกี้นี่แหละ แล้วก็มาตะลุย แม่มด หมอผีหีเขี้ยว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  มับ เฮ้ยทำไมคิด ทำไมกดหายกดหายเฮ้ยทำไมกดหายกดหายเฮ้ย สูงมันกดหายกดหายว่ะ อะไรเอ่ย อะไรก่อน อะไรฮือ อะไรฮือ อะไรจะบาลาฮือฮือ เอาจะกระจับาลาฮือฮือ อาจจะกะละป่าฮึบฮึบ โอ้โหแจ็ค โอ้ ย ขอสักหนึ่งชุด ขอสักหนึ่งชุด ขอสักหนึ่งชุดเฮ้ย มับ โอ้โหเฮ้ย ทฤษฎีเขียดตะปาดใช้ไม่ได้เลยตอนนี้ กระโดดยังไงก็ไม่มาเฮ้ยเขียวแถวหนึ่งชมพูแถวหนึ่ง ม่วง โอ้ยเขียวชมพูไม่มาเลยโอ้ยเขียวมาแล้ว ฟาดมาสองตัวมึงตัวเดียว บางทีตัวเดียวยังขอยาก มึงเอาฟาดทีละสองตัว ฟาดมาบัวเอ้ยลงจริงเว้ย ทุนยุบไปมือพันเดียว ทุนยุบไป 1,000 ฟรีเกมลงที่200ยะ เอา เดี๋ยวสู เดี๋ยวนะคะ ฮัลโหล ยังไง ชาร์จพลังและแปลงร่างตี เอา สีแดง yellow เอา กลับมาอยู่ในจุดคุ้มทุนแล้วยังไงก่อน เฮ้ เฮ้ เฮ้ย สูคือว่าวแท้ แต่คามือไปแล้วมั้งไอสัตว์ว่าวปะนี่เกาะ เขียวม่วงน้ำเงิน กูว่าแดงเปลี่ยนเป็นแดงใช่ไหม ม่วงเว้ย เอาโดนเด้ My Sugar Daddy หมดใจเลยที่ฟ้าให้พ่อ แดง โอ้ยาก รักจริงไม่ได้หลอกก็อยากจะบอกให้พ่อ ให้พ่อช่วยฟ้าหน่อย โฮระโฮระ สุโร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  ยี่ห้า โอ้ ขออีกสักกระตีดแต่นี่ถึงเป้าที่เราตั้งไว้ละ แชร์คือ เพชรขาว มึงลงมาเป็นเพชรขาวเลยเหรอ มันใหญ่โตโอลานแท้ แต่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 โอ้ โฮระ My Sugar Daddy มีกำไรแล้วทำไมไม่เอา ขอดูอีกสักกระตีดเผื่อมันลงอีก โฮ มาบ โอ้ จ้ะ โฮระ ยะ เอา โอ้แชร์คือเอาได้อยู่แม่ เพชรขาวเพชรปยา โอ้ ดูอาการมันหน่อยเผื่อมันจะดี เผื่อมันจะแบบเหมาะลงมาอีก ของมันแน่อยู่บ่หือ เพราะยังไงมีตัวเลขในใจแล้วว่า 5,000 เอา นะคะ โอระ ปั๊บปะระปาปั๊บปะระปาปั๊บปะระปา โอ้โห โอระ ยีฮะ ยาโฮ โอระ เงียบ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 เขียวค่ะ เอาไอ้เหี้ยเลย เลยจุด 5,000 ไปแล้วไอ้สัตว์เอ้ย เอาแล้วไง คืนมาอีก500นะ ไปอย่างไวจริงๆสัญญา ปากก็พูดว่าเอา5,000ปรากฏเพลินไอ้สัตว์เอ้ย มาร์ฟ yes ฟาดบัวมาดูเป็นอย่าง จ้ะ เอาลงว่าเฮ้ย เอาลงเฉย <laughs> ว้าว โย่ ตัวเล็กของยาย โบหนึ่งครั้งครับ โย่ ยี่ ห้า เดี๋ยวนะ มาร์ฟ เอ๊ะ ลงมาแล้วทำไมอ่อม กูอ่อมเลย อ่อมกบ มาร์ฟ อ่ะกลับมาอยู่ตรงเป้าที่กูจะเอาละแล้วยังไงก่อนเฮ้ย มาร์ฟ โอ้ย โอ้ย โอ้โห จ้ะ จ้ะ รู้อยู่แล้วไม่ให้หรอกชมพูน่ะ ไม่ใจดีขนาดนั้น เออเนาะ ว่าวคักว่าวแน่ท่านสู คิงลี่มาร์ฟ แล้ววายตัวนี้เกิดมาทำไมเกิดมาแบบไม่มีประโยชน์ดี เอา10ได้อยู่แม่ ใครมันว่าน้องว่าน้องดีจะตายห่าใช่ไหม ยืด แยกตัว มัดล้อมวางผนึกสลาย ใครรู้จัก เรื่องนี้นี่ แก่แล้วนะ ล้อมวางผนึกสลายนี่ โอระ โอ้ย โอ้โหเปลี่ยนได้ หาความสัมพันธ์ไม่มี ยังไงเอ่ย ขออีกสักกระตีด มัฟ คิงขอร้องไหว้คิง คิงตรงไหน คิงตรงไหน แหม่มกับน้ำเงิน ไกลเกินเป้าไกลเกินฝันมาแล้ว เอาค่ะ ไปหนี ลากีลากี เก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 